สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่เจี๊ยบจะมารีวิวนะคะ สั่งของมาจากเมืองไทยนะคะว่าได้อะไรมาบ้างเนาะ มีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ อันนี้คือมาสั่งกับน้องที่เอาของมาอีกทีหนึ่งนะคะ คือกลับมาถึงบาห์เรนแล้วแม่เจี๊ยบก็เลยสั่งเพิ่มนะคะ พอดีน้องเอามาขายด้วยเนาะ เนี่ยสองนะคะ อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะ อันนี้เป็นกายศาสตร์นะคะ ตอนแรกแม่เจี๊ยบมองเป็นขนมนางเล็กนะคะ กายศาสตร์ อร่อยมากค่ะแม่เจี๊ยบชิมแล้วนี่ อันนี้รอยแกะนะคะ ตัวเล็กเขาแกะ อันนี้คือน้องสาว น้องคนที่เขาหิ้วของมาให้อะนะคะ เขาเอามาให้เป็นของฝากนะคะ แล้วก็จะมีฟิซโซ่ด้วยนะ ที่เป็นปลาเส้นน่ะนะคะ อันนี้อีกห่อหนึ่งนะคะ คือจริงๆแล้วน้องที่หิ้วของมาให้นะ น้องคนไทยนะคะ น้องแพรนะคะ น้องคนไทยที่อยู่ประเทศบาห์เรนเนี่ย น้องหิ้วของมาให้นี่ นี่ก็คือน้องหิ้วมาให้ฟรีนะคะ ไม่ได้คิดตังค์แม้แต่บาทเดียวนะ ก็เลยอยากมารีวิวนะคะ แต่เป็นของที่เราสั่งแล้วก็ให้น้องหิ้วมาอีกทีหนึ่งนะคะ น้องก็น่ารักน่ารักมากๆนะคะ มีน้ำใจมากๆ ใจดีใจดีมากๆเลยค่ะ หิ้วมาให้เฉยๆ หิ้วมาให้ฟรีนะคะ โดยที่ไม่ได้คิดตังค์แม้แต่บาทเดียวเลยนะคะแม่เจี๊ยบก็อยากมารีวิวนะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องมากๆเลยนะคะ ที่หิ้วของมาให้จากเมืองไทยเนาะ หนักขนาดไหนน้องก็ยังหิ้วมาให้นะคะ อันนี้เป็นชุดทำแหนม เอ้ย ชุดทำไส้กรอกนะคะ เป็นชุดทำไส้กรอกอีสานนะคะแม่เจี๊ยบสั่งจากลาซาด้านะ ของส่วนมากสั่งจากลาซาด้าค่ะ อันนี้เครื่องทำไข่ม้วนนะคะ ยังไม่ได้แกะนะ ยังไม่ได้แกะนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรืออีก ก๋วยเตี๋ยวเรือสี่ห่อนะคะ 5 BD หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ห่อ 5 BD นะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นแหนมนะคะ ไอ้ผงทำแหนมค่ะ นี่ค่ะ สั่งจากลาซาด้านะคะ ผงทำแหนม อันนี้คือ อันนี้ผงย่านางนะคะ เนี่ยค่ะ ผงแกงอะไรนะคะ ผงแกงใบย่านางนะคะ ผงที่เอามาแกงนะคะ แกงหน่อไม้ ผงใบย่านางที่เอามาทำแกงหน่อไม้เนาะ ตอนเราดูนะคะ ในลาซาด้าเหมือนห่อใหญ่มากๆ แต่ได้ห่อเล็กๆนะคะ ก็โอเคนะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ชุดทำข้าวมันไก่นะคะ แม่เจี๊ยบก็สั่งมาด้วยนะ ชุดทำข้าวมันไก่นะคะ ทั้งหมดนี้สั่งจากลาซาด้า แล้วก็อันนี้ผงไก่วิ้งค่ะ ผงไก่วิ้งนะคะ คือชอบมากนะคะ ผงไก่วิ้ง อันนี้สามเนาะ สามห่อ สี่ ห้า หกนะคะ หกห่อค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเส้นก๋วยจั๊บนะคะ เนี่ยค่ะ เส้นก๋วยจั๊บ สั่งกับน้องแพรที่หิ้วขึ้นมาให้นะคะ สี่ห่อ 5 บีดีค่ะ นี่ค่ะ สี่ห่อนี้นะคะ 5 บีดี แล้วก็อันนี้เป็นไส้คอลลาเจนนะคะ ชอบทำไส้กรอกเนาะ อันนี้พริกแกงค่ะ พริกแกงพะแนง พริกแกงพะแนงนะคะ ห่อละ 1 บาทนะคะ ห่อละ 1 บีดี สั่งกับน้องนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือน้ำพริกนะคะ น้ำพริกนรกกุ้ง กระปุกละ 1 บีดีค่ะ แล้วก็มีน้ำพริกนี่ด้วยนะ น้ำพริกแมงดานะคะ น้ำพริกเผาแมงดา นี่ ทั้งหมดสี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่กระปุกนะคะ ของครบเนาะ ขอบคุณน้องที่หิ้วมาให้พี่เจี๊ยบด้วยนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มีน้ำใจมากๆเลย คลิปนี้แม่เจี๊ยบก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะคะว่าเราฝากน้องหิ้วของนะคะ มาจากเมืองไทยมีอะไรบ้างเนาะ
ซึ่งฟรีก็ไม่อยู่ฟรีแล้ว
ดูคนช้อปปิ้ง เอาอะไร ฮะ โอ้ย เอาไปทำไม มีเต็มรถเข็นแล้วเนี่ย ดูสิ ดูสิ เต็มรถเข็นแล้วเนี่ย เอาอะไรอีก เอาอะไรอีก อันนี้เอาไหม เอาไหม น้องน่ารัก นี่น้องมีขวดนมด้วย มีจุกนมด้วย มีจุกนม จุกนม เห็นไหม เอาทุกอย่าง
เอา
โอ้ยอันนี้ก็น่ารัก อันนี้ก็ไม่เอาหรอก Happy Shopping นะ
ช้อปปิ้ง
อ๋อ ช้อปปิ้ง happy เหรอลูก เอาจะเอาอะไรไปหยิบเอาเร็วๆ มาเก็บยอดกระถินอ่อนๆนะคะ แม่เจี๊ยบจะไปใส่แกงหน่อไม้นะคะ ใช้แทน ชะอม รอบที่แล้วไปใส่แกงหน่อไม้อร่อยมากค่ะ กลิ่นหอมเหมือนชะอมเลย อร่อยจริงๆค่ะ รอบนี้ก็ มาเก็บไปอีกนะคะ เพราะว่าแม่เจี๊ยบแกงหน่อไม้ไว้ ใช้แทนชะอมเนาะ คือติดใจค่ะ อร่อยมาก แล้วยอดอ่อนๆ ดูยอดอ่อนๆ เยอะมาก งามมากค่ะ นี่ดู คืองามมาก นี่ ดูค่ะ ดูสะออน ถ้ากินสดๆก็อร่อยเหมือนกันนะคะ มืดนะคะ มองไม่ค่อยเห็น สายตาสั้นด้วย มองไม่ค่อยเห็น เพราะว่าเรามาตอนทุ่มกว่าๆนะคะ ดึกแล้ว ไม่ได้มาเก็บตอนช่วงหัวค่ำ คืออากาศร้อนมาก กลางวันแม่เจี๊ยบลงมาแล้วอากาศร้อนมากนะคะ พอเราลงมาแล้วแบบหน้ามืดอะ ดูยอดเล็กๆอ่อนๆ เก็บไปใส่แกงหน่อไม้ ก็แซ่บเหมือนกันนะคะ แซ่บเหมือนชะอมเลย ไม่ค่อยอวบนะคะ ไม่ได้บำรุงอะไร
จำนม
ไม่ได้บำรุงอะไรเลย ปลูกแบบธรรมชาติ ตามมีตามเกิด ปล่อยตามยถากรรม <laughs> มันจะมีช่วงหนึ่งนะ อวบอวบนะคะ ยอดอวบมาก ได้แล้ว ได้แล้วค่ะ ปล่อยตามยถากรรม ตามเวรตามกรรม เพราะว่าอากาศร้อนค่ะ มาทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ ต้องปล่อยอย่างเดียว เนี่ย ถ้าไม่มาเก็บนะ เขาสูงขึ้น เขาก็จะไม่มียอดอ่อนให้เราได้เก็บกินนะคะ ก็เก็บไปเรื่อยๆ ถึงจะกินหรือไม่กินก็ต้องมาเก็บมาเด็ดออกมาตัดออกอยู่ดีนะคะ ไม่งั้นเขาจะไม่แตกยอดแขนงให้เราได้เก็บกินนะ ยอดเขาจะแก่นะคะ เขาจะเป็นลำต้นที่แก่แล้วก็จะติดดอกออกผลเนาะแม่เจี๊ยบก็ไม่อยากกินฝักเขาอะนะคะ ชอบกินแต่ ยอดอ่อน ผักบุ้งเดี๋ยวเก็บผักบุ้งด้วยนะคะ นี่ได้แล้วพอแล้วนะคะ